แชร์ 6 วิธีดูแลผมที่ทำให้ผมแห้งขาดเปราะกลับมาเงางามหวีผมก่อนสระอันนี้ทำให้ผมไม่พันกัน นุ่มลื่นขึ้น นวดหนังศีรษะจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด มาร์กผมด้วยการสเปรย์ให้ผมเปียกหมาดก่อน แล้วมาร์กกลางถึงปลายเส้นผมเจ๊อะแห้ง เปราะแล้วก็หักง่ายด้วย การบำรุงจะใช้ Dove Amino Bond Repair ที่เขาใส่ Amino Complex เทคโนโลยีสิทธิบัตรของ Dove นะจ๊ะ ช่วยเชื่อมพันธะผมที่ถูกทำลายให้กลับมาแข็งแรงได้ ทิ้งไว้ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง
จากนั้น
ล้างผมเตรียมสระผมแล้วก็นวดผมกันต่อผม
สระ
2 รอบ รอบแรกเพื่อทำความสะอาด รอบที่ 2 เพื่อรับ Amino Complex จากตัวแชมพูให้แบบเต็มๆไปเลย
นวดผม
บำรุงที่แห้งเสียขาดเปราะให้แข็งแรง
ไบเฟส hair serum
ช่วยเคลือบเปลือกนอกของเส้นผม ป้องกันความร้อนจากไดร์เพิ่มความชุ่มผมที่แห้งขาดเปราะก็จะค่อยๆ
ชื้น
มีน้ำหนัก ชุ่มชื้นกลับมาเงาสวยได้ทำเสร็จแล้วผมหอมเหมือนทำสปาเลย ใช้สีตัวนี้ครบจบเลยจ้ะไม่ต้องลง oil เพิ่มเพราะว่าเซรั่มไบเฟสของ Dove มีครบ
อาจดูหลายขั้นตอนหน่อยแต่ผมสวยขึ้นขนาดเนี้ยมันคุ้มอ่ะ